วันนี้นะคะเราจะมาศึกษาบทวิจัยการใช้แบคทีเรียปฏิปักษ์ควบคุมโรคเน่าเละของพืชผักค่ะ การพัฒนาชีวภัณฑ์จากบาซิลลัส ซับทิลิส ที ยู ออก้าวัน เพื่อควบคุมโรคที่สำคัญของผักคะน้าค่ะ คะน้า คะน้าเป็นผักที่สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี แต่ผลผลิตที่จะได้แตกต่างกันทั้งปริมาณ คุณภาพ และที่สำคัญในการปลูกคะน้า มักประสบปัญหาการระบาดของโรคพืชและแมลงศัตรูพืช ซึ่งสามารถเกิดความเสียหายแก่ผลผลิตคะน้าได้ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะโรคที่สำคัญอย่างยิ่งโรคขอบใบทอง ที่ส่งผลให้คะน้ามีอาการใบแห้งเป็นสีน้ำตาลหรือเหลืองคล้ายสีทอง และโรคเน่าเละ ส่งผลให้คะน้ามีอาการเน่าเละ เมือกเยิ้ม กลิ่นเหม็นฉุนจัด ซึ่งทั้งสองโรคนี้มักระบาดในฤดูฝนหรือฤดูที่มีความชื้นสูง หากพบอาการโรครุนแรงจะสร้างความเสียหายต่อผลผลิตของผักคะน้าได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งโรคเน่าเละยังเป็นโรคหลังการเก็บเกี่ยวที่สำคัญและเชื้อโรคดำรงชีวิตอยู่ในดินได้อีกด้วยค่ะ วิธีการนะคะ หนึ่ง การเตรียมเชื้อปฏิปักษ์ บาซิลลัส ซับทิลิส ที ยู ออก้าวัน เลี้ยงเชื้อปฏิปักษ์ บี ซับทิลิส ที ยู ออก้าวัน ซึ่งมีรายงานประสิทธิภาพในการควบคุมโรคพืชที่สำคัญในระบบการปลูกพืชผักข้าวและข้าวโพด ในอาหารเหลวไนเตรสกลูโคสบรอน ปริมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร เขย่า หนึ่งร้อยยี่สิบ รอบต่อนาทีที่อุณหภูมิห้อง ยี่สิบแปดบวกลบห้า องศาเซลเซียส นาน สี่สิบแปดถึงเก้าสิบหก ชั่วโมง หมุนเหวี่ยงตกตะกอนเซลล์ หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาที นาน ห้า นาที นำตะกอนเซลล์แบคทีเรียมาเตรียมเซลล์แขวนลอย ความเข้มข้น สิบ ยกกำลังสิบสาม เพื่อใช้ในขั้นตอนต่อไปค่ะ การคัดเลือกชนิดของสารพา ประเมินสมบัติสารพาชนิดต่างๆ ได้แก่ เทลคุม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกาลิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดโลไมต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เทลคุมต่อโพแทสเซียมฮิวเมนสัดส่วน เก้าสิบต่อสิบเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนัก เกาลิน โพแทสเซียมฮิวเมนสัดส่วน เก้าสิบต่อสิบเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนัก และโดโลไมต์โพแทสเซียมฮิวเมนสัดส่วน เก้าสิบต่อสิบเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนัก เพื่อคัดเลือกสารพาสำหรับนำไปผลิตชีวภัณฑ์ต้นแบบชนิดผง โดยวางแผนการทดลองแบบสุ่มสมบัติ ซี อาร์ ดี Complementary Randomized Design ประกอบด้วย หก กรรมวิธี ดังรายละเอียดสารพาชนิดต่างๆข้างต้น กรรมวิธีละ สิบ ซ้ำ ซึ่งจะประเมินสมบัติการเป็นสารพาสี่ด้าน ความสามารถของเชื้อปฏิปักษ์ในการอยู่ร่วมกับสารพา โดยนำสารพาที่ผสมเชื้อปฏิปักษ์ บี ซับทิลิส ที ยู ออก้าวัน สัดส่วนสารพาต่อสารแขวนลอย เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมต่อ ยี่สิบ มิลลิลิตร มาทดสอบความสามารถของเชื้อปฏิปักษ์ในการอยู่ร่วมกับสารพา โดยเก็บรักษาสารพาในซองอลูมิเนียมฟอยล์ภายใต้สภาพอุณหภูมิห้องนาน สิบสอง เดือน ประเมินผลโดยตรวจนับจำนวนเชื้อปฏิปักษ์ด้วยตาเปล่า โดยทำ สิบ Forced Diffusion ใช้ไมโครไปเปตปลอดเชื้อดูดซัสเพอร์ชันเชื้อที่ สี่ ระดับการเจือจางคือ สิบ ยกกำลังแปด สิบ ยกกำลังสิบ สิบ ยกกำลังสิบสอง และ สิบ ยกกำลังสิบสี่ ปริมาณระดับละ หนึ่งร้อย ไมโครลิตร หยดลงบนอาหารในเตรียมกลูโคสอาก้า เอ็น จี เอ แล้วกระจายให้ทั่วผิวหน้าอาหาร บ่มเชื้อที่อุณหภูมิห้องนาน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ตรวจนับจำนวนโคโลนีที่เจริญบนอาหาร และนำมาคำนวณเป็นหน่วย ทดสอบประสิทธิภาพการส่งเสริมการเจริญเติบโตและควบคุมโรคที่สำคัญของผักคะน้า โดยประเมินประสิทธิภาพชีวภัณฑ์ต้นแบบอายุ ยี่สิบสี่ เดือนในการส่งเสริมการเจริญเติบโตของผักคะน้า และการควบคุมโรคขอบใบทอง โรคเน่าเละ และโรคใบจุดอัลเทอร์นาเรีย ในเรือนปลูกพืชทดลอง โดยวางแผนการทดลองแบบสุ่มสมบูรณ์ ซี อาร์ ดี ประกอบด้วย หกคูณสาม แฟคทอเรียล กรรมวิธีละ สิบ ซ้ำ ซึ่งมี สอง ปัจจัยคือ ปัจจัย เอ มี หก กรรมวิธีได้แก่เชื้อสด ที ยู อ เก้าวันความเข้มข้น หนึ่งคูณสิบยกกำลังแปด ชีวภัณฑ์เชื้อปฏิปักษ์ ที ยู อ เก้าวัน ยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ชีวภัณฑ์เชื้อปฏิปักษ์สายพันธุ์ทางการค้า ยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สารเคมีคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ ยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือแมคโคเซบ สี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สารสังเคราะห์ไซลิไซลิกแอซิด ความเข้มข้น สองจุดห้า มิลลิลิตร และน้ำกลั่น หนึ่ง ฆ่าเชื้อปัจจัย บี มี สาม เชื้อโรคเป้าหมายได้แก่ สาเหตุโรคขอบใบทอง โรคเน่าเละ และโรคใบจุดอัลเทอร์นาเรียตามลำดับ ทุกกรรมวิธีคลุกเมล็ดด้วยสิ่งทดลองต่างๆ ตามกรรมวิธี หนึ่งถึงหก ตามความเข้มข้นที่แสดงไว้ข้างต้น อัตราเมล็ดพันธุ์ต่อสิ่งทดลองต่างๆที่ใช้คลุกเมล็ด เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมต่อ ห้าสิบ มิลลิลิตร ผึ่งไว้ให้หมาดจึงนำไปปลูกในกระถางขนาด สิบสอง นิ้ว บรรจุดิน สอง กิโลกรัม กระถางละ ห้า เมล็ด ทุกกระถางหลังหว่านเมล็ดผักคะน้าจะคลุมด้วยฟางข้าวเพื่อเพื่อป้องกันนกจิกกินเมล็ดพืชและรักษาความชุ่มชื้นของดิน รดน้ำวันละ สอง ครั้งคือเช้าและเย็น รวมทั้งมีการกำจัดวัชพืชด้วยการถอนเมื่อผักคะน้าอายุ สิบสี่ และ ยี่สิบแปด วัน วิเคราะห์การเจริญเติบโตได้แก่ความสูงต้นความยาวราก น้ำหนักสด และน้ำหนักแห้ง และเมื่อผักคะน้าอายุ ยี่สิบเก้า วันแบ่งแบ่งต้นออกเป็น สาม ชุด การทดลองชุดละ หกสิบ ต้น แต่ละชุดพ่นพืชด้วยสิ่งทดลองต่างๆ ตามกรรมวิธี หนึ่งถึงหก ตามความเข้มข้นที่แสดงไว้ข้างต้น อัตราต้นละ ยี่สิบ มิลลิลิตร และเมื่อผักคะน้าอายุ สามสิบ วัน ชุดที่หนึ่ง ปลูกเชื้อ เอ็กซ์ ซี ซี สิบคูณสิบยกกำลังแปด ชุดที่สอง ปลูกเชื้อ อี ซี ซี หนึ่งคูณสิบยกกำลังแปด และชุดที่สาม ปลูกเชื้ออัลเทอร์นาเรีย หนึ่งคูณสิบยกกำลังหก สปอร์มิลลิลิตร ด้วยวิธีการพ่นใบ อัตราต้นละ ยี่สิบ มิลลิลิตร และคลุมถุงเพื่อให้ความชื้นเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วิเคราะห์ความรุนแรงโรคขอบใบทองและโรคจุดอัลเทอเรีย โดยวัดจากเปอร์เซ็นต์พืชที่ถูกใบที่ทำลายต่อพืชใบทั้งหมดหลังจากปลูกเชื้อเป็นเวลา ห้าถึงเจ็ด วัน ส่วนโรคเน่าเละวิเคราะห์เปอร์เซ็นต์การพบโรคหลังจากปลูกเชื้อเป็นเวลา หนึ่งถึงห้า วัน นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ผลและความแปรปรวนด้วยวิธี เอ เอ็น โอ วี เอ และเปรียบเทียบความแตกต่างค่าเฉลี่ยในแต่ละชุดการทดลองด้วยการวิธี ดี เอ็ม อาร์ ที ด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปค่ะ ผลการศึกษาวิจัยครั้งนี้พบว่าการคลุกเมล็ดและการพ่นใบพืชด้วยชีวภัณฑ์เชื้อปฏิปักษ์ ที ยู อ เก้าวันชนิดผงมีประสิทธิภาพในการส่งเสริมการเจริญเติบโตของผักคะน้าและสามารถควบคุมโรคขอบใบทองโรคเน่าเละโรคเน่าเปียกและโรคใบจุดอัลเทอร์นาเรียของผักคะน้าได้อย่างดี อย่างไรก็ตามผลการศึกษาวิจัยครั้งนี้มีปริมาณเชื้อปฏิปักษ์ภายในชีวภัณฑ์ชนิดผงมีปริมาณลดลงระหว่างเก็บรักษาไว้เป็นเวลา ยี่สิบสี่ เดือน จากปริมาณเชื้อปฏิปักษ์ตั้งต้น สิบ ยกกำลังสิบสาม เหลือ สิบ ยกกำลังสิบ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณการสร้างสปอร์และองค์ประกอบของชีวภัณฑ์ อุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสมต่อการเก็บรักษา ซึ่งเกาลินผสมโพแทสเซียมฮิวเมนจัดเป็นสารพาที่ดีที่สุดในการศึกษาครั้งนี้ เนื่องมาจากลักษณะและสมบัติทางเคมีและฟิสิกส์ของเกาลินและโพแทสเซียมฮิวเมนมีความคล้ายคลึงกับแหล่งที่อยู่อาศัยของแบคทีเรียบาซิลลัสซับทิลิสในสภาพธรรมชาติของเชื้อปฏิปักษ์
บทวิจัยถัดมานะคะ
การควบคุมชีวภาพของเพกโตแบคทีเรียม คาโรโตโวรุม ซับสปีซีส์ คาโรโตโวรุม ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเน่าเปื่อยจากแบคทีเรียในผัก การทดสอบในหลอดทดลอง โรคนี้สามารถตรวจพบได้ทั้งในแปลงปลูก การแพร่กระจาย การจัดเก็บ และการตลาด แบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคเน่า สามารถแทรกซึมเข้าสู่พืชได้สำเร็จ ผ่านบาดแผล หรือช่องทางเปิดตามธรรมชาติ ก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจ
โรคเน่าเปื่อยโดยการใช้ Trichoderma S P P Bacillus S P P หรือ Pseudomonas S P P ซึ่งใช้กันอย่างแพร่หลาย เป็นสารชีวภาพเพื่อกำจัดเชื้อก่อโรคในดินหลายชนิด การใช้ B. cereus B. subtilis B. megaterium หรือ B. pumilus แสดงให้เห็นถึงฤทธิ์ที่ดีต่อเชื้อ P. carotovorum subspecies carotovorum จากการทดสอบในหลอดทดลอง โดยใช้วิธีแผ่นจาน Pseudomonas S P P
เตรียมเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคเน่าเปื่อยอ่อน เตรียมหัวเชื้อแบคทีเรียของแบคทีเรียที่เน่าเปื่อยอ่อน โดยการเพาะเชื้อแบคทีเรียแต่ละสายพันธุ์บนอาหารวุ้นที่มีกลูโคส สองเปอร์เซ็นต์ในหลอด slant หัวเชื้อที่เพาะเชื้อทั้งหมดถูกบ่มที่อุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส บวกลบ สอง องศาเซลเซียส เป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง การแขวนหลอดแบคทีเรียสำหรับแต่ละสายพันธุ์ทำได้โดยการขุดแบคทีเรียที่เจริญเติบโตในบัฟเฟอร์ฟอสเฟต ศูนย์จุดสอง โมลาร์ที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว ห้า มิลลิลิตร pH เจ็ดจุดสอง หัวเชื้อแบคทีเรียถูกปรับให้อยู่ในความหนาแน่นของหัวเชื้อมาตรฐาน โดยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดถึงเก้า หน่วยสร้างโคโลนี หรือ ซี เอฟ ยู ต่อมิลลิลิตร โดยการวัดความขุ่นโดยใช้เครื่องวัด Water D T C Photometer
การเตรียมสารควบคุมทางชีวภาพ การเตรียมสารละลายวัฒนธรรมของสารควบคุมชีวภาพของแบคทีเรียแต่ละชนิดดำเนินการโดยใช้อาหารเลี้ยงเชื้อกลูโคส สองเปอร์เซ็นต์ที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว สารสกัดจากเนื้อวัว สาม กรัม เปปโตน ห้า กรัม กลูโคส ยี่สิบ กรัม ในน้ำกลั่น หนึ่ง ลิตร ค่า pH เจ็ดจุดสอง ในขวดขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แต่ละขวดได้รับการเพาะเชื้อแบคทีเรียแต่ละชนิด อายุ สี่สิบแปด ชั่วโมง หนึ่ง มิลลิลิตรแยกกัน ใช้ขวดสามใบเป็นชุดทดลองสำหรับแบคทีเรียตัวต่อต้านแต่ละตัว ขวดที่เพาะเชื้อถูกบ่มที่อุณหภูมิ ยี่สิบแปดบวกลบสอง องศาเซลเซียส เป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงในสภาวะคงที่ แบคทีเรียแต่ละชนิดถูกปั่นเหวี่ยงที่ สองพันสามสิบแปด คูณกรัม เป็นเวลา สิบห้า นาที จากนั้นกรองส่วนที่เป็นของเหลวใสผ่านกระดาษกรอง และสุดท้ายฆ่าเชื้อด้วย การกรองผ่านแผ่นกรองเมมเบรนขนาด ศูนย์จุดสี่ห้า ไมโครเมตร ที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว เซลลูโลสไนเตรต วอตแมน จากนั้นกรองแบคทีเรียที่อุณหภูมิลบยี่สิบ องศาเซลเซียส จนกว่าจะนำมาใช้
การเตรียมสารละลายเพาะเลี้ยงของเชื้อไตรโคเดอร์มาแต่ละชนิดทำได้โดยใช้อาหารเลี้ยงเชื้อมันฝรั่งกลูโคส สองเปอร์เซ็นต์ที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว สารสกัดมันฝรั่ง ยี่สิบ มิลลิลิตร และกลูโคส ยี่สิบ กรัมในน้ำกลั่น ในขวดขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แต่ละขวดได้รับการเพาะเชื้อด้วยแผ่นเพาะเชื้อไตรโคเดอร์มาแต่ละชนิดที่มีอายุ หนึ่ง สัปดาห์ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่ง เซนติเมตร ลงในขวดแต่ละใบแยกกัน บ่มเชื้อในขวดทดลองที่อุณหภูมิ ยี่สิบแปดบวกลบสี่สิบสอง องศาเซลเซียส เป็นเวลา หนึ่ง สัปดาห์ภายใต้สภาวะคงที่ จากนั้นแยกเส้นใยเชื้อราไตรโคเดอร์มา S P P โดยการกรองด้วยกระดาษกรอง Whatman No วัน และสุดท้ายกรองผ่านแผ่นกรองเมมเบรนขนาด ศูนย์จุดสี่ห้า ไมโครเมตร ที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว กรองเชื้อราไตรโคเดอร์มา S P P แต่ละชนิดแยกกัน เก็บไว้ที่อุณหภูมิลบยี่สิบ องศาเซลเซียส จนกว่าจะนำไปใช้
ทดสอบฤทธิ์ยับยั้งของสารละลายวัฒนธรรมของสารควบคุมทางชีวภาพต่อเชื้อ P. carotovorum subspecies carotovorum ทุกชนิด โดยใช้วิธีแผ่นกระดาษกรอง การทดสอบทั้งหมดดำเนินการแบบสุ่มอย่างสมบูรณ์ โดยทำการทดลองซ้ำ สี่ ครั้ง เทอาหารเลี้ยงเชื้อกลูโคสสารอาหาร สองเปอร์เซ็นต์จำนวน ยี่สิบ มิลลิลิตร ลงในจานเพาะเชื้อที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วแต่ละจาน เส้นผ่านศูนย์กลาง เก้า เซนติเมตร แล้วปล่อยให้แข็งตัว จานเพาะเชื้อแต่ละจานถูกฉีดสารแขวนลอยแบคทีเรียเน่าเปื่อยชนิดละ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิลิตร
หนึ่งคูณสิบกำลังเจ็ดถึงเก้า ซี เอฟ ยู ทับมิลลิลิตร ลงบนพื้นผิวของจานเพาะเชื้อตรงกลางด้วยปิเปตหยดเชื้อจุลินทรีย์ลงบนพื้นผิวของจานเพาะเชื้อโดยใช้ไม้พายรูปตัว L ที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว เกลี่ยให้ทั่วพื้นผิวของจานเพาะเชื้อ ทิ้งไว้ ห้า นาที จุ่มแผ่นกระดาษกรองเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้า มิลลิเมตรแต่ละแผ่นลงในสารละลายวัฒนธรรมของสารควบคุมทางชีวภาพที่เติมไว้ก่อนหน้านี้เป็นเวลา หนึ่ง นาที เพื่อควบคุมแผ่นกระดาษกรองถูกแช่ในน้ำกลั่นที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว ใช้แผ่นกระดาษกรอง สี่ แผ่นเป็นชุด ทดลองซ้ำสำหรับการทดลองแต่ละครั้งและการทดลองควบคุม จานเพาะเชื้อที่เพาะเชื้อแล้วถูกบ่มที่อุณหภูมิ ยี่สิบแปดบวกลบสององศาเซลเซียสเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง บันทึกฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียโดยการวัดเส้นผ่านศูนย์กลางของโซนยับยั้งรอบแผ่นกระดาษกรอง
สรุปได้ว่าสารควบคุมทางชีวภาพจากเชื้อราได้แก่ T. harzianum T. viride และ T. virens และสารควบคุมทางชีวภาพจากแบคทีเรียได้แก่ B. subtilis B. pumilus B. megaterium และ P. fluorescens สามารถควบคุมเชื้อ P. carotovorum subspecies carotovorum ที่ทำให้เกิดโรคเน่าเปื่อยได้มากที่สุด โดยการทดสอบในหลอดทดลองและในสิ่งมีชีวิตมีความแตกต่างกัน ผลการทดลองพบว่าสารควบคุมทางชีวภาพที่ทดสอบมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคเน่าเปื่อยในหลอดทดลองแตกต่างกัน โดยเชื้อจุลินทรีย์ที่กรองได้ไม่สามารถลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในเชื้อก่อโรคบางชนิดได้ จากการทดสอบในร่างกาย พบว่าเชื้อ T. viride และ T. virens มีประสิทธิภาพสูงในการลดอาการเน่าอ่อน บนหัวมันฝรั่งที่เพาะเชื้อ เมื่อฉีดพ่นพร้อมกันหรือ สอง ชั่วโมงก่อนการเพาะเชื้อ ในขณะที่เชื้อ B. megaterium และ T. harzianum มีประสิทธิภาพสูงเมื่อฉีดพ่นพร้อมกันหรือ สอง ชั่วโมงหลังการเพาะเชื้อ ในเทคนิคการใช้หัวมันฝรั่งทั้งหัว เชื้อ B. pumilus ปกป้องหัวมันฝรั่งที่เก็บรักษาไว้ได้ดีกว่าเชื้อ P. fluorescens T. harzianum B. subtilis T. viride T. virens และ B. megaterium ตามลำดับ เป็นที่แน่ชัดว่าการใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาสปีชีหรือแบคทีเรียชนิดต่างๆ สามารถมีบทบาทสำคัญในการควบคุมโรคเน่าอ่อนจากแบคทีเรียในผัก